สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ ที จี Society นะคะ วันนี้นิวจะพาทุกคนไปรู้จักกับนี่เลยนะคะ realme ตัวแรกที่เข้าไทยนะคะ ที่รองรับ ห้าจี นั่นเองนะคะ คือ realme x ห้าสิบ Pro นี่เลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ นิวก็แอบแกะไปแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ unbox นะ แค่พาไปดู นี่เลยนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะเจอนะคะ ก็คือกล่องนี้นะคะ ที่เขาแนะนำ realme นะคะ เป็นการ welcome ของเขานะคะ โดยที่นี่เลยนะคะ ภายในก็เป็นอุปกรณ์ คือเคสใสนะคะ ตัวนี้ใสแบบสีเทาๆขุ่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนิ่มแบบนี้ แล้วก็มีคู่มือต่างๆนั่นเองนะคะ ที่ใส่มาในนี้ด้วยนะคะ ถัดมาก็คือตัวเครื่องซึ่งเราก็แอบเปิดดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่อง แล้วก็ภายในกล่องค่ะ เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็โอ้โห อะแดปเตอร์ใหญ่มากนะคะ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเขารองรับการชาร์จเร็วอย่างแน่นอนของ realme นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นสายชาร์จนะคะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ Type C นั่นเองนะคะ โดยที่ในกล่องนะคะ ก็มีเข็มจิ้มซิมอีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าไม่มีหูฟังมาให้นะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องกันเลยกับ ที จี Tech ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการดูตัวเครื่องภายนอกกันก่อนเลยนะคะ สำหรับ realme x ห้าสิบ Pro ตัวนี้นะคะ หน้าจอความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ โดยที่กล้องหน้านะคะ มีถึง สอง ตัวด้วยกัน โอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะไม่เห็น อ่า อย่างนี้อาจจะเห็นหน่อยนะคะ เป็นกล้องหน้า สอง ตัว เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่เลยสีที่เราได้มาเป็นสีแดงนะ อันนี้แดงนะ แดงออกน้ำตาลนะคะ เป็นแดงเข้มสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกล้องนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ กล้องเขาก็ให้มาสี่เลนส์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าสี่เลนส์เนี้ยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็วางแนวเรียงลงมาก็เป็นโลโก้ของ realme สวยมากๆเลยแบบนี้นะคะปึ๊บ สวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของท้ายเครื่องนะคะ ท้ายเครื่องเขาก็มีเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็เป็นลำโพงเดี่ยวหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวใส่ซิมนะคะ อยู่ด้านล่างหมดเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนหนึ่งตัวนะคะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องเป็นปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวาเป็นปุ่ม power นั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวโดดเด่นเลยทีเดียว เพราะว่าเขามี อัตราการสัมผัสหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะคะ ก็คือ smooth มากนะคะ ลื่นไหลเร็วแรงนะคะ นี่เลยนะคะ เพราะว่า ความเร็วจากการสัมผัสเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเอง สำหรับภายในของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ แรงเร็วได้จากไหนนะคะ เขาใช้เป็น ซี พี ยู จาก Snapdragon เจ็ดหกห้า นะคะ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะคะ สำหรับรุ่นที่เข้าไทยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิกะไบต์ นะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาใช้เป็น Android สิบ แล้วครอบทับด้วย Color โอ เอส เจ็ด นะคะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ realme x50 Pro ตัวนี้นะคะ เขาสามารถรองรับ ห้าจี ได้นะคะ เป็นตัวแรกของ Realme นะคะ ที่สามารถรองรับ ห้าจี ได้และนำเข้ามาในไทยนะคะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวประเทศไทยก็มี ห้าจี ให้คุณได้เล่นแล้วนะคะ ก็ซื้อมือถือดีๆนะคะ ที่รองรับ ห้าจี ได้ไปเล่นด้วยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้มาถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ตัวนี้สามารถรองรับการชาร์จไว สามสิบ วัตต์ได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องหาซื้ออะแดปเตอร์จากข้างนอกนะคะ พอเขาให้มาในกล่องนี้แล้วนะคะ อะแดปเตอร์ใหญ่ๆที่เขาให้มาคือการรองรับการชาร์จไวนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะ หน้าจอลื่นชัดคมสวย Snapdragon แรงขนาดนี้นะคะ แบตเตอรี่ให้มาเยอะ แรม สิบสอง เลยทีเดียว เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและดีขนาดไหนกับเกมนี้เลยค่ะ อาร์ โอ วี ค่ะ เอาละค่ะ เราเข้ามาสู่เกม อาร์ โอ วี กันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถดูประสิทธิภาพการทำงานของตัวเครื่องได้ประมาณหนึ่งนะคะ โดยที่ตัวนี้เขาเลือกใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดหกห้า นะคะ ก็คือแรงเลยทีเดียวนะคะ โดยที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะคะ แรมที่เขาเลือกใช้ก็ สิบสอง กิกะไบต์ ด้วยกันนะคะ ให้มาจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเล่นเกมไปแล้วแบตจะหมดนะคะ ตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่นะคะ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะที่เขาให้มานะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แต่ว่ามีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะเฮิรตซ์ ก็คือเยอะมากๆนะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะคะ คือในส่วนของหน้าจอนะคะ ให้การสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะคะ ก็คือ smooth ลื่นไหลมากๆนะคะ เอาละค่ะ สำหรับการใช้งานของ realme x ห้าสิบ Pro นะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล้องนะคะ ว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันในเรื่องของกล้องกันเลยนะคะสำหรับกล้องหลังนะคะ ที่นิวได้โชว์ด้านหลังไปว่าเขามี สี่ เลนส์ด้วยกันนะคะ นี่เลยนะคะ โดยที่เลนส์หลักของเขาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ ใส่มาชัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วน ตัวรองลงมานะคะคือ สิบสอง ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ Ultra Wide ถัดมาค่ะเป็นเลนส์ bokeh นะคะ แปด ล้านพิกเซล และถัดมาเป็นเลนส์ depth นะคะ สอง ล้านพิกเซลด้วยกันนะคะ ก็ให้มาครบเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการถ่ายภาพทุกโหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีโหมดอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือโหมดปกติธรรมดานะคะ โดยที่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะคะ แล้วก็มี เอ ไอ ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในการดูดสีทำให้สีสวยขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้ภาพเนี่ยมีความ สมจริงยิ่งขึ้นนะคะ เช่นถ้าเป็นภาพอาหารก็จะสวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห มี macro mode ด้วยนะคะ ถ้าเขาเห็นว่าเออมันเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถถ่ายได้นี่เลย มันก็ เอ ไอ เข้าไปที่ macro mode นะคะ โอ้โห แล้วก็ขึ้นตัวนี้ด้วยเห็นไหมคะ ที่เป็นคำว่า text อยู่ที่ด้านขวามือนะคะ ก็สามารถ เห็นได้ชัดเจนนะคะ โดยที่ เอ ไอ เนี่ยเขาจะจับภาพ ให้เหมาะกับฟีเจอร์ของเราได้เลยนะคะ เอาล่ะ ถัดมานะคะ เขามีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างนะคะ เขามีตัว Beauty นะคะ นี่เลยก็ลองแตะมานะคะ เราสามารถถ่ายเพื่อนแล้วสวยได้ด้วย เพื่อนสวยได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็มีโหมด Wide Angle นะคะ อย่างเช่นถ้านิวกำลังถ่ายภาพนี้ นี่ อันนี้นิวใกล้มากๆเลยนะคะ นิว นิวถ่ายใกล้กล่องมากๆ แต่ถ้านิวเปิดเลนส์ wide ปุ๊บ นี่ขยายออกมาได้อีกเยอะมากเลย และต่อมานะคะ เขาก็มีเลนส์ซูมนะคะ นี่เลย ซูม สอง เท่า ซูม ห้า เท่า นี่นะคะ ก็สามารถซูมได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือ ซูมสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านั่นเองนะคะ ก็คือ ซูมได้ไกลมากๆเลย และเรายังมีโหมด Night Mode นะคะ ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเขาถ่ายภาพกลางคืนได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และเรายังสามารถแตะที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเราใช้ขาตั้งกล้องไปด้วยนะสำหรับการถ่ายภาพภาพนี้นะคะ ก็จะทำให้รูปเนี่ยออกมาสวยคมยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในการถ่ายภาพกลางคืน ในส่วนของวิดีโอค่ะ วิดีโอตัวนี้มีกันสั่นด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ มีเป็น Ultra Steady นะคะ เดี๋ยวนิวถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะว่าเขาเนี่ยสามารถกันสั่นได้ดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ และในส่วนของความละเอียดของภาพที่เราถ่ายได้นะคะ นี่เลย สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ให้กล้องหลังมาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ก็ต้องถ่าย โฟร์ เค ได้นะคะ และกล้องหลังยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล คือตัวนี้จะปรับอะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะคงความชัดของภาพเนี่ยให้ได้ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ให้ได้ใหญ่ที่สุดนะคะ โดยที่ภาพเนี้ยถ้าเราถ่ายออกไปปุ๊บ เราสามารถปริ้นและขยายใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่แตกเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำมาเพื่อเหมาะกับการขยายภาพให้ได้ใหญ่ๆ พูดถึงกล้องหลังกันไปแล้วนะคะ เรามาพูดถึงกล้องหน้ากันดีกว่านะคะ กล้องหน้าของตัวนี้เนี่ย เลนส์หลักอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และมีเลนส์ที่สองนะคะ แปด ล้านพิกเซลที่ช่วยในการถ่ายภาพเลนส์วายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองมาถ่ายกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวนี้นะคะเป็นเลนส์หลักของเขานะคะ โดยที่นี่เลยนะคะ มีสามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะคะ เมื่อเราเซลฟี่แล้วข้างหลังเป็นภาพหรือเป็นผืนผ้าสีขาวหรือมีการถ่ายย้อนแสงนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เอช ดี อาร์ ก็จะทำงานอัตโนมัติเลยทีเดียว หรือเราจะสามารถเปิดปิดก็ได้นะคะโอเค ในส่วนถัดมานะคะที่เราสามารถถ่ายได้คือเลนส์ที่สองนะคะ เลนส์ที่สองคือเลนส์ wide นี่ปึ้ง ถ่ายออกมาก็สามารถถ่ายได้กว้างขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ บางคนชอบเซลฟี่แบบนี้นะคะ ที่สามารถเห็นรอบๆข้างๆได้เยอะๆนะคะ ก็จะเลือกเป็นเลนส์ wide แบบนี้ได้เลย หรือเป็นเลนส์หลักแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะเขาสามารถเปิด เอ ไอ Beauty ได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้นิวก็เปิดอยู่นะคะ โดยที่ปิดก็ได้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเปิดปุ๊บก็มีความเนียนความใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ กล้องหน้าก็สามารถถ่าย portrait ได้นะคะ โดยที่เป็นถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะคะ นี่เลยเราก็จะเป็นการเบลอฉากหลังให้นะคะ โดยที่ทำให้หน้าเราโดดเด่นออกจากภาพขึ้นมานั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของวิดีโอตอนนี้นะคะ คอนเทนต์วิดีโอหลายๆคนก็ชอบถ่ายกันใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหน้าของเขานะคะ สามารถถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็ปรับ beauty ไปได้ด้วยนะคะ นี่ถ่ายวิดีโอสวยแม้แต่กล้องหน้าหน้าสดก็ยังสวยนะคะ <laughs> ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะ กล้องหน้าเขาก็เปิดโหมดกันสั่นได้ด้วยนะคะ นี่เลยกล้องหน้ากันสั่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับกล้องหน้านะคะ ความละเอียดที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับในส่วนของกล้องนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างจากการถ่ายด้วย realme X ห้าสิบ Pro กันเลยค่ะสำหรับ realme x ห้าสิบ Pro ห้าจี ตัวนี้นะคะ รุ่นที่เข้าไทยคือ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วางจำหน่ายแล้วนะคะที่ร้าน ที จี Phone หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โฟน ดอท คอม ค่ะสำหรับใครมีคำถามนะคะ หรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox ไปได้ที่ Facebook Fanpage ที จี Phone หรือ ไลน์ แอท ที จี Phone นะคะ เดี๋ยวมีพี่หมีมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิวก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ที จี Phone กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ที จี Phone นั่นเองค่ะ วันนี้นิวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ